เราจะดูเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็ในส่วนที่ของท่าน สุรเชษฐ์ก็เราก็ ทีมหนึ่ง ส่วนในเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาที่โดนดำเนินคดีก็ทีมหนึ่งเราจัดเป็นสองส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูทั้งหมด รวมทั้งเราจะดูถึงการให้สัมภาษณ์สื่อของบุคคลบางคน รวมถึงการออกสื่อของสื่อบางสำนัก และที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งวอลลุ่มขึ้นมาก็คือมีคนติดตามข่าวสาร ทางสื่อ อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เราก็จะทยอยฟ้องไปเรื่อยๆนะครับเราตั้งทีมทนายขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะมาคานอำนาจ แต่ทั้งเพื่อที่จะนำความจริงมาเปิดเผย นะครับและอะไรที่มันคว่ำอยู่เราก็จะหงายเพื่อให้ประชาชนสาธารณชนทราบความจริงไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกระอึมครึมอยู่อย่างเงี้ยครับไม่ต้องห่วงหรอกครับอนันต์ชัยเปิดเผยอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะบอกนักข่าวไม่เคยมีความหนักใจเลยนะครับเวลาสู้กันเนี่ยไปดูในศาล อย่าสู้กันหน้าโซเชียลโซเชียลผมอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยให้สัมภาษณ์แต่เวลาสู้ในศาลผมเห็นน่ะ เป็นพระเอกอยู่หน้าโซเชียลแต่ว่าอยู่เดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์เกือบทุกคนนะครับ